หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย Bravo Bravo Good morning ladies and gentlemen. This is NooNa the Magician ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Today NooNa จะเสกกระจาย ออกมาจากหมวกค่ะเฮ้ยตื่นเต้น แน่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 ไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรนะคะแน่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 คัดคัดคัด5 4 3 2แน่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 โอ้ มีคำถามจากน้องๆด้วยละค่ะ
ทำไมคนหล่อๆหน้าตาดีๆถึงได้เป็นเก้งเป็นกวางเป็นเกย์กันไปหมดสงสัยมากมายเลยค่ะ
จริงๆ แล้วนี่นะคะ การที่คนหล่อๆในกลายเป็นแก้กับกวางไปซะหมด มันมีเรื่องเล่านะคะนนัทธิกา เรื่องมันมีอยู่ว่า นักมายากลคนนี้มีทีเด็ดอยู่ที่ไม้วิเศษค่ะ เสกอะไรได้อย่างนั้น วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังโชว์ ดันมีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนแซวว่า
ถ้าแน่จริงก็เสกตัวเองให้หน้าขาวใสให้ได้ก่อนสิ หน้าดำยิ่งกว่าผู้ชายอีก
เธอโกรธมาก แต่พยายามเสกเท่าไหร่หน้าก็ไม่ขาวใสสักที ผู้ชายที่มายืนดูก็หัวเราะเยาะเธอโมโหเลยเสกให้ชายเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นเก้งและกวาง ส่วนนักมายากลเสกของตัวช่วยที่ทำให้หน้าของเธอเนี่ยขาวใส ไม่นานหน้าของเธอก็ขาวใสได้ด้วยพร ส่วนผู้ชายปากจัดรักสวยรักงามก็ถูกเสกให้กลายเป็นเก้งและกวางอาศัยอยู่ในไม้ป่าเดียวกันตลอดไป หากว่าฉันมีไม้พิเศษเสกอะไรได้เอง อยากจะขอเสกของที่มี เป็นอะไรดีๆให้เธอ ไม่ต้องเสกไม่ต้องขอ Pond's ก็จัดให้คุณหน้าขาวใสอมชมพูได้ค่ะ เป็นหมาสิ เป็นแมว เป็นวัว เฮ้ย นั่นมันม้าแล้ววัวต้องมอ มอ
เป็นปลาดิ
บุ้ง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 
จิ้งจก เป็นแฟนเรา
เป็นไม่ได้อ่ะ
ทำไม
เรามีคนที่เราชอบอยู่แล้วณเดชน์ณเดชน์อยู่ไหน เป็นแฟนเราอ่ะ หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย